สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาชมหิมะอีกแล้วนะคะ ซึ่งมันก็เยอะมากเต็มพื้นที่ไปหมดเลย แล้วก็มันก็มีหลายแบบหลายอย่างให้เราได้ดูกันในความเป็นหิมะของเขา เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามันอะไรยังไงกันบ้าง เกาะเต็มไปหมดตามต้นไม้ ดูลุงทิมกำลังทำอะไร มันสวยงามมากๆเลยเนาะ ตรงนี้เป็นต้นโอ๊กค่ะ เป็นต้นโอ๊กแล้วก็ตัดแล้วตัดลงมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดเป็นท่อนๆ คือเราจะเอาไปทำฟืนที่บ้าน แล้วก็หิมะมา ก็จะเกาะขาวโพลนสวยงามเหมือนปุยนุ่นเลยจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำซึ่งก็เป็นน้ำแข็งเรียบร้อยไปแล้ว ซึ่งต้นไม้ก็จะเกาะเต็มพื้นที่กันอย่างนี้ อันนี้ต้น triple oak ต้นโอ๊ก ตรงนี้เป็นคลองน้ำ เป็นแม่น้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นตลิ่งฝั่งของบ้านเรา ฝั่งโน้นก็เป็นตลิ่งฝั่งบ้านคุณยายที่จะเห็นหลังคาอยู่ทางโน้น ลุงทิมเคลียร์ไม้